ปัจจัยที่มีส่วนผลักดันให้เกิดการย้ายถิ่นออกสำหรับประเทศไทย หนึ่ง ปัจจัยทางเศรษฐกิจ สอง ความกดดันจากการเพิ่มพลเมือง สาม ภาวะดินฟ้าอากาศและการขาดแคลนน้ำ สี่ ที่ดินขาดความอุดมสมบูรณ์ ห้า ขนาดที่ถือครองเล็กลง หก การสงวนป่าไม้ เจ็ด ความบกพร่องของการตลาด แปด ไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมในท้องถิ่นชนบท เก้า การคมนาคมไม่ดี สิบ ภัยจากโจร ปัจจัยที่มีส่วนดึงดูดให้เกิดการย้ายถิ่นเข้าสำหรับประเทศไทย หนึ่ง การได้รับคำชวนจากญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูง สอง ค่าจ้างมีอัตราสูง สาม ต้องการเปลี่ยนอาชีพมีนายหน้าหางานให้ทำ ให้ความช่วยเหลือทางการเงินและอำนวยความสะดวกในด้านอื่นๆ สี่ ความต้องการเครื่องอุปโภคที่ดีกว่าในชุมชนของตน ห้า ความอยากรู้อยากเห็นเป็นความอยู่ในเมืองหลวง ประเภทของการย้ายถิ่น การย้ายถิ่นเข้าคือการย้ายถิ่นจากที่หนึ่งสู่อีกที่หนึ่ง ซึ่งมีการย้ายถิ่นเข้าอย่างชั่วคราวและถาวร สอง การย้ายถิ่นออกเป็นการย้ายถิ่นออกจากที่ตนเองอาศัยอยู่ไปยังที่อื่นซึ่งตนต้องการจะตั้งถิ่นอยู่ มีทั้งการย้ายถิ่นออกอย่างถาวรและชั่วคราว